พวกเขาก็นำเสนอเรื่องราวโอ้โหเรื่องราวใหญ่โตวีรสตรีเลย นะฮะ ในขณะที่ตะวันเหมือนกัน นะก่อเหตุซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่า นะหมดเรื่องนึงเอาเรื่องนึงหมดเรื่องนึงเอาเรื่องนึงหมดเรื่องนึงเอาเรื่องนึง นะมีคนตั้งคำถามกับผมว่าตกลงมันเป็นที่เด็ก ตกลงไปที่พ่อแม่หรือตกลงไปที่ใครแน่ที่ทำให้ทั้งบุ้งตะวันทั้งแบมเนี่ยเป็นแบบนี้ นะครับผมเรียนหุ้นส่วนนะ มันอยู่ที่ผู้บงการ ทั้งหมดทั้งหมู่ทั้งมวลมันอยู่ที่บงการ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของตะวัน นะครับแล้วก็ เรื่องของบุ้ง นะฮะที่ปรากฏว่า ตอนนี้ตะวันสบายแล้วไปนอนโรงพยาบาล นะฮะของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์สบายบือเลย
อยู่ตรงนี้แหละอยู่ที่ศาลถ้าจะจับตำรวจมาเลยค่ะหนูอยู่ที่ศาลอาญารัชดา
ตกใจไหมเดิมทีตอนแรกเป็นหมายเรียกตอนนี้เป็นหมายจับแล้ว
จริงๆก็ค่อนข้างงงค่ะเพราะว่าหมายเรียกที่มาในทีแรกเนี่ยข้อหาเนี่ยมันเป็นสร้างความเดือดร้อนรำคาญเฉยๆซึ่งเป็นลหุโทษถ้าจ่ายค่าปรับก็จบแล้วแต่ว่าตอนนี้เหมือนจะไม่ใช่แค่นั้นก็ไม่ทราบว่าเขาจะยัดข้อหาอะไรเพิ่มอีกแล้วก็มีหมายจับกี่ใบนี่ก็ไม่ทราบเหมือนกันอาจจะไม่ใช่ใบเดียวก็ได้หนูไม่แน่ใจว่าเขาจะยัดอะไรให้กับหนูบ้าง
นะครับ ขออนุญาตแจ้งข้อหาให้อ่าคนแรกก่อนนะครับนางสาวทานตะวันนะครับ ร่วมกันนำเข้าระบบ คอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ใดๆอันเป็นความผิด เกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักร หรือความผิดเกี่ยวกับก่อการร้ายตามประมวลกฎหมายอาญา
ขอ
ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะ
ถามก่อนว่าเป็นของสอนอไหนคะ
ของสนดินแดง
อ่ะเออขอขออนุญาตแจ้งหมายของว่าหมายของสอนอดินแดงเนี่ยตอนแรกเนี่ยออกมาเป็นหมายเรียกแต่เมื่อวานที่หนูขอเลื่อนไปแล้วเนี่ยเพราะว่ามีเหตุไปเรียนแต่ว่าที่ไม่ได้ไปช่วงบ่ายเนี่ยเพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกเองว่าเขาไม่ว่างช่วงบ่ายหนูถึงไม่ได้ไปช่วงบ่ายแล้วเมื่อวานหนูก็ไม่สบายด้วยเพราะฉะนั้น
แบงค์
เขาก็มาบอกว่าเลื่อนไม่ได้ทั้งทั้งที่เขาพูดเองว่าเขาไม่ให้เขาไม่ว่างช่วงบ่ายแต่หนูติดเรียนในช่วงเช้าเนี่ยแล้วก็หนูเนี่ยไม่สบายก็เลยไม่ได้ไปเรียนแล้วก็ไม่ได้ไปสอนอด้วยเนี่ยเอ่อทำไมเขาถึงบอกว่าเลื่อนไม่ได้ทั้งทั้งที่ตัวเขาเองบอกว่าเขาไม่ว่างแล้วก็กลายเป็นหมายจับเลยนะคะอ่ะฝั่งเจ้าที่
เหตุการณ์นี้ก็ปรากฏว่าทนายความส่วนตัวของ ตะวันและก็แบมฮะบอกว่าได้กลับเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติอีกรอบหลังอดอาหารประท้วงที่ศาลฎีกา นะฮะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ ก็นั่นคือเป็นเหตุการณ์หนึ่งนะที่เกิดขึ้นและต่อมาเนี่ยเหตุการณ์นี้ก็รอบแล้วนะตั้งแต่สามมีนา ต่อมาอีกรอบนึงเนี่ยเขาก็ได้รับตัวตะวันไปที่ โรงพยาบาล นะฮะธรรมศาสตร์ นะซึ่ง ตะวันเนี่ยก็ไปนอนสบายอยู่ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ซึ่งตอนนี้สองรอบนะ นะก่อนหน้านั้นปีหกหก ปีหกเจ็ดอีกรอบหนึ่ง ตะวันก่อเหตุอะไรก่อน นะฮะตะวันก็ก่อเหตุป่วนขบวนเสด็จก่อนหน้านั้น บุก วังสมเด็จพระเทพขวางขบวนเสด็จ นะครับคราวนี้ก็มีบุ้งอีกคนหนึ่งฮะบุ้งอีกคนก็ปรากฏว่า ถูกส่งตัวไปยังโรงพยาบาลนะครับ อ้างอาเจียนเป็นเลือดนะครับ ทนายความก็บอกว่าเข้าเยี่ยมบุ้งที่รพ.ชทัน กลับไปรักษาที่ สถานพยาบาล ของทัณฑสถานหญิง นะครับ ซึ่งก็มีอาการอาเจียนมีน้ำสีน้ำตาล มีเลือดแล้วก็ลิ่มปนอยู่ นะครับ ซึ่งสภาพของบุ้งก็พบว่าตัวเหลืองมึนเบลอนะครับ เมื่อคืนอาเจียนเป็นเลือด ต่อเนื่องมาหลายชั่วโมง นะครับแล้วก็อ้วกปนเลือดสามครั้งอ่อนเพลียไม่มีแรงพูด จับฟุบโต๊ะเมื่อทนายเข้าไปคล้ายกับว่าไม่มีแรงอย่างมากนะครับและมีอาการเหนื่อยทั้งนี้บุ้งยังคงยืนยันประท้วงต่อไปเพื่อเรียกร้อง ข้อเรียกร้องของตัวเองที่ประกาศไว้นะฮะ ว่า ต้องมีการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม ต้องไม่มีคนติดคุก เพราะการเห็นต่าง สำหรับตะวันเขาก็มีข้อเรียกร้องสามข้อ นะครับหลังจากที่ก่อกวนป่วนขบวนเสด็จ นะครับซึ่งการป่วนขบวนเสด็จนะฮะของสมเด็จพระเทพก่อนหน้านั้นก็บุกวังสมเด็จพระเทพนะประชาชนยอมรับไม่ได้ออกมาให้กำลังใจสมเด็จพระเทพ เป็นจำนวนมาก นะครับเรื่องของตะวันก็เรียกร้องสองข้อนะฮะ ซึ่งปรากฏว่าทั้งสองคนเนี่ยป่วยเพราะอะไรนะคุณส่วนต้องทำความเข้าใจป่วยเพราะอะไรป่วยเพราะเขาเนี่ยอดอาหารประท้วง ต้องทำตามเงื่อนไขเขาสองข้อเงื่อนไขเขาสามข้อตะวันจะเอาสามข้อบุ้งจะเอาสองข้อ นะแต่ละข้อนั้น อ้างว่าเป็นเรื่องของความเห็นต่าง บุ้งโดนอะไร บุกเข้าทำการก่อกวนศาล ก่อความวุ่นวายในศาล โดนคดี สารพัดคดี ศาลจับแล้วปล่อยจับแล้วปล่อยจับแล้วปล่อยก็ยังไม่สำนึก ก็ออกมานะก่อความวุ่นวายอีกบุกเข้าไปในศาลอีกเรียกร้องให้มีการปล่อยตัว นะครับ จากนั้นพอเข้าไปในเรือนจำประท้วงอดอาหาร นะฮะแล้วก็มีพรรคพวกเขาก็นำเสนอเรื่องราวโอ้โหเรื่องราวใหญ่โตวีรสตรีเลย นะฮะ ในขณะที่ตะวันเหมือนกัน นะก่อเหตุซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่า นะหมดเรื่องนึงเอาเรื่องนึงหมดเรื่องนึงเอาเรื่องนึงหมดเรื่องนึงเอาเรื่องนึง นะมีคนตั้งคำถามกับผมว่าตกลงมันเป็นที่เด็ก ตกลงไปที่พ่อแม่หรือตกลงไปที่ใครแน่ที่ทำให้ทั้งบุ้งตะวันทั้งแบมเนี่ยเป็นแบบนี้ นะครับผมเรียนหุ้นส่วนนะ มันอยู่ที่ผู้บงการ ทั้งหมดทั้งหมู่ทั้งมวลมันอยู่ที่บงการ นะ คน ที่เป็นพ่อแม่เป็นส่วนหนึ่งรองลงมานะที่โดยส่วนใหญ่เคยเป็นอดีต ผู้สนับสนุนฝ่ายแดงหรือผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์มาก่อนสำหรับบางคน นะครับพ่อแม่จึงเป็นส่วนหนึ่งแต่ตัวเด็กก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ได้รับ เขาเรียกว่าผล ต้นไม้พิษผลออกมาก็เป็นผลไม้พิษ นะครับแต่ทั้งหมดทั้งหมู่ทั้งมวลเนี่ยมันเกิดจากผู้บงการนะ ผู้บงการที่อยู่เบื้องหลังสอดใส่ชุดความคิด นะครับ อ้างว่าการเคลื่อนไหวของเขาเนี่ยเป็นวีรสตรีเป็นวีรบุรุษ นะครับและการกระทำดังกล่าวเป็นสิทธิเสรีภาพที่สามารถทำได้เป็นเพียงการเห็นต่างและพวกเขาเนี่ยเป็นเพียงนักกิจกรรม ที่อยากมาออกแสดงออกเท่านั้น แต่เวลาใครผิดกฎหมายพวกเขาเล่นงานอย่างหนัก นะครับแต่ฝ่ายตัวเองผิดกฎหมายสุดท้ายมากเข้ามากเข้ามากเข้าคดีห้าหกร้อยคดีก็ขอให้มีการนิรโทษกรรม เพื่อให้บุ้งตะวันลอดคุก เป็นนโยบายของพรรคก้าวไกล ตอนนี้นะที่มีการพูดกันในสภาว่ามีผู้บงการหรือไม่ยังไงมันก็มีผู้บงการ นะครับเขาจะอ้างในรูปแบบไหนก็แล้วแต่มันก็มีผู้บงการส่วนผู้บงการจะเป็นใครนั้น เร็วเร็วนี้ประชาชนจะได้เห็นเชิงประจักษ์ทั้งนอกและก็ในประเทศ อย่างแน่นอนและที่สำคัญผู้บงการจะต้องเป็นไปตามกรรม กรรมที่เกิดจากการกระทำ ใครทำกรรมใดไว้ย่อมได้รับผลกรรม ตามนั้น ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
จะกี่พันปีก็มีเรื่องราวเล่าขาน นั่นคือตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ต่างยุคสมัยสู้รบปรบมือไม่สิ้น ปกป้องแผ่นดินไว้ให้ลูกหลาน ทุกพระองค์ต้องทรงงานหนัก ต้องเป็นหลักให้ไทยทั้งมวลต้องรบราคาฟันเพื่อชาติพ้นภัย ต้องทำลายศัตรู ออกเดินทางท่องไป แม้อันตรายร้อยพัน ต้องฝ่าฟันเพื่อคนข้างหลัง ยังอยู่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชาช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้น ภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ให้เมืองไทยเป็นแดนศิวิไลตลอดกาล